รถคันนี้นะครับเก็บเงินไม่ถึงวันละสองร้อยบาทก็สามารถเลือกซื้อเลือกใช้ได้ที่สำคัญประหยัดน้ำมันนะฮะใครต้องการเอาไปใช้เป็นรถคันแรกก็เหมาะสมนะครับและคล่องแคล่วขับในเมืองก็ได้ขับนอกเมืองก็สบายและคันนี้นะครับประหยัดน้ำมันจริงๆครับไปดูกันดีกว่าว่ารถเนี่ยสภาพเป็นอย่างไร คุณผู้ชมรถอะไรจะคุ้มค่าขนาดนี้นี่คือ Nissan Almera นะครับเป็นปี สองพันสิบแปด รุ่น หนึ่งจุดสอง E SPORTECH นะฮะสีดำทั้งคันเลยบอกได้เลยว่าสภาพสวยจริงๆนะและคันนี้นะครับเน้นการใช้งานที่คล่องแคล่วคล่องตัวประหยัดน้ำมันขับในเมืองเนี่ยตอบโจทย์มากเลยนะฮะสีดำแบบนี้นะครับใครมาดูที่ ONE two AUTO บอกได้เลยว่าไม่มีริ้วรอยเลยนะรอยในส่วนของลักยิ้มอย่างเงี้ยไม่มีนะครับแล้วก็สีสวยฉ่ำเลยนะครับสีดำเนี่ยปกติถ้าเกิดซื้อรถป้ายแดงเนี่ยบอกได้เลยว่าออกจากโชว์รูมปุ๊บมันจะมีรอยขนแมวแล้วแต่อันนี้ไม่มีนะครับสภาพเป็นยังไงในส่วนของกระจังหน้าที่เป็น V-Motion แบบนี้นะครับสภาพเหมือนเดิมไม่มีรอยแตกหักสภาพสวยนะไฟหน้าใสปิ๊งๆเลยเห็นไหมฮะมีไฟตัดหมอกมาด้วยนะสภาพโดยรวมนะครับตรงนี้บอกได้เลยว่าสวยสมบูรณ์พร้อมเสิร์ฟพร้อมใช้เลยครับครับและนี่คือสภาพห้องเครื่องนะฮะเรามาดูในส่วนของตัวเบ้าโช้คกันดีกว่าเบ้าโช้คนะฮะเรียกได้ว่าตัวซีลสีไข่ไก่เนี่ยมันก็ยังอยู่อยู่เลยเห็นไหมครับคุณผู้ชมเม็ดอาร์ตกลมเรียงตัวสวยนะฮะแล้วก็น็อตฝากระโปรงเดิมไม่มีขยับนะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรเบนซินนะฮะเป็น Eco Car เฟสหนึ่งนะฮะแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆประหยัดได้ประมาณสัก ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคานสวยโช้คสวยน็อตสวยนะเดิมๆทุกอย่างเลยนะใครต้องการรถสภาพเดิมรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้การันตีเลยไม่มีชนหนักด้านหน้าแน่นอนครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่ด้านข้างครับล้อแม็กลายเดิมนะฮะไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยนะอันนี้สวยสภาพสมบูรณ์แล้วก็ซีรีส์ยางเป็น หนึ่งเก้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า ขอบ สิบห้า นิ้วยางเนี่ยยังใช้ได้อีกยาวๆเลยขยับขึ้นมานะครับมีไฟเลี้ยวนะฮะตรงแก้มซ้ายขวาแล้วก็ตรงนี้กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะฮะคือสีดำหลังคาด้านข้างไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยบุ๋มสีสวยสมบูรณ์นะฮะมือจับประตูสีโครเมียมครับใครที่เอาไปใช้นะฮะสภาพสวยแบบนี้การันตีเลยด้านข้างไม่มีชนหนักแน่นอนครับเรามาตรวจดูในส่วนของเม็ดอาร์ตกันครับนี่เม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยนะครับ นะอันนี้สภาพเดิมนะครับ ไม่มีการเอาไปซ่อมตัดต่อแน่นอนนะครับสภาพเดิมๆเลยนะไม่มีคมนะฮะแล้วก็ไม่มีรอยตัดต่อนะครับด้านท้ายนะครับตรงนี้นะฮะไฟท้ายขนาดใหญ่ซ้ายขวาสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกร้าวมีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกมาให้นะแล้วก็ตรงนี้ด้านล่างก็จะมีในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านล่างรวมถึงเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับเปิดท้ายขึ้นมาดูกันเลยด้านท้ายรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราเปิดนี่จากกุญแจรีโมทเลยนะฮะกดปุ๊บเนี่ยเห็นไหม นะเรียกได้ว่าเปิดง่ายนะครับ ตรงนี้มีน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะ เราตรวจก่อนว่าคันนี้มีการชนหนักไหมก็สีเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเอาไปซ่อมเอาไปทำสีนะครับ แล้วก็รายละเอียดอยู่ครบนะ รวมถึงเม็ดอาร์ตตะเข็บด้านข้างเนี่ยไม่มีการตัดต่อนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระเยอะนะครับ แล้วก็ใหญ่มากด้วย แล้วก็ตรงนี้มียางอะไหล่พร้อมอุปกรณ์แม่แรงนะครับ อ่างที่เก็บยางอะไหล่เนี่ยสีเดิมนะครับ สีไข่ไก่นะฮะ ก็ตอบโจทย์นะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักด้านท้ายแน่นอนครับ คันนี้นะครับรุ่น หนึ่งจุดสอง E SPORTECH นะฮะ แล้วก็สภาพภายในต้องบอกงี้ครับ ไม่มีรอยชำรุดนะฮะ แล้วก็ไม่มีรอยแตกหัก สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ วิทยุตรงกลางเป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม สามารถฟังได้แล้วก็เชื่อมต่อกับบลูทูธได้ด้วยนะ นอกจากนั้นยังมี Auxiliary แล้วก็ ยู เอส บี port ก็สามารถเชื่อมต่อฟังเพลงได้ แอร์ปรับอากาศเป็นแบบปรับหมุนนะฮะ แต่ว่าแอร์เย็นฉ่ำเลยล่ะ เบาะที่นั่งนะครับสองแถวก็คือแถวหน้าแล้วก็แถวที่สองเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นแบบผ้าสปอร์ตนะ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะครับ เป็นหุ้มหนังเดินด้ายตะเข็บสีดำนะครับ คันนี้ไม่มีรอยด่าง ไม่มีรอยชำรุดนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด แบบนี้นะ เจ้าของคนเดิมนะครับขับตกต่อปีก็ใช้ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้นไม่เยอะนะครับ และมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนสามารถตรวจสอบได้ด้วยนะ คันนี้บอกได้เลยว่าเล่มอยู่กับเราเรียบร้อย ไม่ใช่รถติดไฟแนนซ์แน่นอน ที่สำคัญมีการเช็คศูนย์ทุกระยะแน่นอนครับ ประหยัดน้ำมันคล่องแคล่วสภาพสวยแบบนี้นะครับ คันนี้นี่คือ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง นะ E SPORTECH เป็นปี สองพันสิบแปด เจ้าของคนเดิมนะใช้ตกต่อปีก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะครับ และที่สำคัญตอนป้ายแดงขายอยู่มา เจ็ดแสนสามหมื่น เลยนะ วันนี้ ONE ทู ออโต้ ขายราคาพิเศษครับ ประหยัดกว่าป้ายแดงได้ถึงเกือบ สี่แสน นะฮะ เราขายเพียงแค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พัน บาทต่อเดือนนะ คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับ เก็บเงินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะ ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะ ใครสนใจรถคันนี้นะครับ สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า ครับ รถ ONE ทู ออโต้ ทุกคันฮะ การันตีรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าไฟไหม้แน่นอนที่สำคัญมี warranty เยอะด้วย warranty เราให้ถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการเลยนะครับ ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ ONE ทู ออโต้ ของเราเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ